EM มะขามป้อม มะขามป้อมถือเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากที่สุด ดังนั้นจึงสามารถทำประโยชน์ให้กับเราได้อย่างมหาศาล ยิ่งหากนำมาแปรรูปแล้วสรรพคุณของมันสารพัดประโยชน์จริงๆครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรรมวิธีของการใช้ประโยชน์จากมะขามป้อม นั่นคือนำมาทำเป็น EM มะขามป้อมครับ ซึ่งช่วยได้ทั้งแก้หวัด แก้ไอ เจ็บคอเสมหะ ลดไขมันในเส้นเลือด ควบคุมเบาหวาน แก้กระหายน้ำ ท้องผูก เลือดออกตามไรฟัน แถมยังช่วยในการขับพยาธิด้วย มาดูส่วนผสมกันก่อนครับ พระเอกของงานคือ มะขามป้อม 3 กิโลกรัม น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม ข่าแก่ 10 กรัม EM1 100 cc และสุดท้ายคือน้ำสะอาดอีก 10 ลิตรครับ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก ทำง่ายๆ ทำได้ทุกเพศทุกวัย เพียงแค่นำมะขามป้อมล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เทลงถังที่เตรียมไว้ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป ข่าแก่ ต่อด้วยน้ำสะอาด สุดท้ายคือ EM1 หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยครับ คนคนคนเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาให้สนิท หมักทิ้งไว้ 45 วัน ก็สามารถนำมารับประทานได้แล้ว แต่ก่อนรับประทานต้องกรองมะขามป้อมออกก่อน เติม EM1 อีกครั้งเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในน้ำหมัก โดยอัตราส่วน EM1 1 ส่วน ต่อน้ำหมักมะขามป้อม 50 ส่วน เติมเกลืออีก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก1คืน แล้วเราก็จะได้ยาที่อุดมไปด้วยสรรพคุณมากมาย โดยไม่ต้องดั้นด้นแสวงหาที่ไหนให้ยุ่งยาก